ไปที่นี่ ข้าวอะไรจะมางามขนาดนั้น พี่น้องเอ้ย ตอนฉันมาว่าเป็นแบบนี้ ตอนนี้มันทำไมท่วมฉันแล้ว <laughs> นี่ตรงฉันมาดำจ้านี่ที่ฉันดำที่ฉันทรงนะจ้าเนี่ย <laughs> เดาเอา <laughs> ไม่ได้เดาเรื่องจริง เอาไปของง่ายเงินกับสวด ปาด งามกะงามแน่แต่อยู่ ปาดเข่าไง อีจ้อยมองน้ำสาง
มองนี่น้ำสางเขามาตัดขัน
อันนี้แม่นี่ยังขันมองนี่มันคือเป็นเขียว
บ้านมองนี่น้ำสาง เพราะว่าเขาขัน
มีน้ำบ่นี่
นี่ไปเบิดแล้วมัน พูดเลยเขาพุ่งเขา
ฝั่งนี้คือนาฉัน ฝั่งนี้คือนาไอ้จ้อย นาไอ้จ้อย ฝั่งนี้คือนาฉัน ส่วนอายุก็เดินนำหน้าฉันไป ฉันยังจำไม่ค่อยได้เท่าไหร่ <laughs> เมื่อก่อนนี้คันนาคันนี้มันจะใหญ่จะสูง แต่ในนี้มันเหลือกระแตดแนดหนึ่ง เนี่ย สมัยฉันอยู่สมัยฉันเป็นเด็กน้อยเนี่ย คันนาคันนี้คันใหญ่คันสูง แต่วันนี้ทำไมคันน้อยน้อยเตี้ยเตี้ยแต่เข่าก็สูงสูงงามงามดูสินั่นคือเถียงนา เถียงนานาฉันนั่น โอเคนะคะ ท่านผู้ชมทั้งหลายแค่นี้ก่อนค่ะ